คือถ้าเราใช้ของดีวัตถุดิบดีอ่ะมันจะขายตัวมันเองไงการทำอาหารมันไม่ใช่ง่ายนะน้องบางคนก็นึกว่าง่ายๆนะของวัตถุดิบต้องดีขึ้นตลอดมันถึงจะอยู่ได้มันจนทุกวันนี้ไง สุกี้นกน้อยค่ะแล้วก็อยู่ที่อำเภอพุทธบาทสระบุรีปกติอะคำว่าสุกี้เนี่ยมันจะต้องคั่วของนึ่งใช่ไหมแต่ร้านเราเนี่ยจะคั่วของทอดทุกอย่างทำเองหมดทอดมันปลากรายก็ทำเองทอดมันกุ้งก็ทำเองดังนั้นของเราต้องสดและไม่โกงผู้บริโภค ต้นทุนมันสูงมากนะวัตถุดิบทุกอย่างขึ้นหมดคือการทำอาหารเนี่ยนะพี่ว่าความสะอาดมันต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยนะเหมือนกับเราทานเองอะของที่มันไม่สดมันจะออกมาไม่ได้เลยเพราะพี่เป็นคนไปซื้อของเอง อย่างซอสเปรี้ยวเนี่ยพี่ต้องใช้ของฮ่องกงนะเพราะกระเพาะปลาผัดแห้งพี่ขายดีมากนะมันต้องใช้ซอสเปรี้ยวของฮ่องกง
เท่านั้น
ใช่มันไม่ใช่ว่าพอเราขายดีปุ๊บ ลดวัตถุดิบไอ้นั่นก็ไม่ดีไม่ไม่ใช่นะน้องการทำอาหารร้านอาหารไม่ใช่ง่ายนะมันต้องพัฒนาตัวมันเองตลอดเวลาละ
นานๆจะออกสื่อสักที ทีมงานของเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจและจริงจังที่มีต่อการทำอาหาร ชนิดเดินจ่ายตลาดดีลวัตถุดิบด้วยตนเองทุกวัน เพื่อคงมาตรฐานของร้านสุกี้นกน้อย ให้ครองใจชาวสระบุรี และแขกผู้มาเยือนอยู่เสมอ น้ำจิ้มไม่ใส่ผงชูรส รับประทานกับสุกี้ทีเด็ดสไตล์จีนไหหลำที่ตกทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพชน องค์ประกอบและรสสัมผัส จะแตกต่างจากสุกี้สไตล์แต้จิ๋วหรือแบบกวางตุ้งประยุกต์ที่พบเห็นได้ทั่วไป
สุกี้เนี่ยมันสุดยอดของมันคือมันมีการหมักหลายขั้นตอนมากมีสูตรเฉพาะของเราไงมันจะนิ่มมันจะนุ่มโดยเฉพาะสุกี้เนื้อนี่จะนุ่มมากเลยจะเป็นสูตรของคนไหหลำเขาเลยแหละแต่ที่อื่นพี่ก็ไม่ทราบว่าเขาทำยังไงนะตอนพี่เนี่ยที่มันอยู่ได้มันยาวนานเพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ของตัวมันเอง การทำอาหารเนี่ยนะถ้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้านะ มันจะขายตัวมันเองเลยน้องเราไม่ต้องทำอะไรเลยคนกินเนี่ยเขาทราบก็มันเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดไง
เพราะหากบอกว่าคุณเป็นชาวสระบุรี และยิ่งในอำเภอพระพุทธบาทด้วยแล้ว แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักร้านสุกี้อันโอชารสเจ้านี้ ตลอดเวลาการถ่ายทำลูกค้าหมุนเวียนเข้าร้านไม่หยุด พี่น้องที่รับชมอยู่จึงได้ยินเสียงตะเกียบกระทบกับจานชาม ในบรรยากาศแบบเรียวๆอย่างที่เห็นนี้ครับ
ก็สำหรับคนชอบทานสุกี้นะรสแบบสูตรโบราณในตำนานเนี่ยมาลองชิมดูนะเพราะลูกค้าพี่อ่ะอายุแค่เจ็ดแปดขวบทานจนแต่งงานไปเรียนต่างประเทศกลับมาจนมีลูกแล้วเขาก็ยังมาทานรสชาติก็ยังเหมือนเดิม
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่องอิเดมิสึ